จะให้เสียแฮกครับพาไป ดูรถที่คว่ำนะครับผม เสียแฮกบอกว่าขับรถผ่านมา ก่อนจะมาถึงผมนี่เห็นรถพ่วงนะครับ ตกทางอยู่ตรงนี้ครับเลยว่าจะไปดูซะหน่อยว่ามัน เป็นรถใครครับ เป็นรถทีมงานไหนโอ้หมองเก่าอีกแล้วเสียมาไหม
มันได้ขึ้นไปแต่ครับ
มองนี้มันดูเหรอเนี่ย
อุ
อืม้
ยคนบ่เหลือ ป๊าด
โอ้
คนบ่เหลือเลย
อันตรายมาก หลายเที่ยวเลยตรงนี้เนี่ย
เนี่ยครับ
ยูเทิร์นกลับมาแล้วครับตรงนี้ครับ เสียแฮกขับรถผ่านมาครับมาเจอครับ ก็เลยพูดให้ผมฟังนะครับก็ โอ้รถป๋าเล็กตัวนี้ อืมรถป๋าเล็กมาเหลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เราจอดได้ไหมตรงข้างหน้าคันนี้ อืม รถที่มันลื้อก็เป็นรถ ทีมงานที่เรารู้จักอยู่ครับ ลงปาเจโร่แล้วครับ นักข่าวช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวลงพื้นที่ อ๋อต้นไม้ ไม่หักเลยตัวนี้
ยังบ่มีคนอยู่
ไปถามดู โชเฟอร์หน่อยครับเป็นไงบ้างไหม โอ้ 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 คักแท้ สวัสดีครับเฮียเล็ก <laughs> แอน
ผ่านมา
คนเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็น
ฮะ
ไม่เป็นมีพระดี
ป๊อด
หลวงพ่อรอด
ฮะ
หลวงพ่อรอด นึกเอาเอง
ไหนไหนโชเฟอร์
คนขับคนไหนไม่รู้ คนไหนคนขับนี่เสื้อลายนี่ พี่
ป้า
พี่ขับใช่ไหม
ป๊อด
ออกช่องหน่อย ออกช่อง YouTube หน่อยเขาจะสัมภาษณ์
ไปยุ่งในปะ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์
ปะอยู่ยังไงครับเนี่ย
ตอนแรกก็ มีคือว่ามันเกิดมีเสียงดังอยู่อ่าช่วง กากบาทมันนะครับ
กากบาทมัน
ช่วงเข้ากากบาท
โอ้
ขณะนี้คนขับไม่มีอะไรขอ ขอดูเหรียญนะ ขอดูหน่อยขอขออนุญาต
บ่มีครับ
ของผมมันหลายองค์ไปเปล่ามันเลยเกี่ยงกัน
ของผมบ่มีครับ
เอาไม่มีอ่ะ
บ่
อ๋ออย่างนี้
อ่า
แม่ยานางดีซื่อๆ
หลวงหลวง
เออ
หลวงพ่อหลวงพ่อแม่กับหลวงพ่อพ่อ
รถอันไทยกาฬสินธุ์เฮาบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ สายกาฬสินธุ์ครับ ลงซื้อนี่เลยบ่ป๋านี่
แม่นครับมันก็ไหลมาแต่ไหลยาวมาแต่พุ่นครับ
เออ
พอดีผมเอียงหูฟังเสียงไอ้เสียงรถ
เออ
ฟังเอียงหูฟังเสียงรถสองเทื่อ
ครับ
เทื่อที่สองเนี่ยมาล้อทั้งซ้ายมันตกถนนครับ
รอทางซ้ายตกถนน
ครับผมเลย อ้ามันมันมันบ่เริ่มจังซี่มันมันมันสั่น
มันสาเหตุมันเป็นหยังครับเพลาหน้ามันนั่นบ่ ลูกหมากบ่เกี่ยวหยังกันอยู่บ่
ตรงเขามันดังเสียงมันดังอยู่กากบาทนั่นแหละ
โอ้
ดูต้นไม้นู่น ใหญ่ๆขาดหมด
เฮาเฮาได้มาแฮงปานใดป๋านี่
มันก็บ่มาแฮงเด้เพราะว่าผมจอดเขากำลังออก
โอ
พอมันแล่น้เข้าเดียวผมว่าเขาก็ค่อยเคลื่อนมาเรื่อยๆแต่ว่ามันมาแฮงมันก็มาแฮงมันก็ลงแฮงแต่พวกส่งมันลง
ครับ เออ เออ
รถเพิ่นก็มามาบ่แฮงเด้
ชนต้นไม้เห็นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
กี่ต้นเนี่ย
ทั้งหมดบ่แม่นต้นหรอกเนาะ มันสามต้นหมดบ่สองต้น
นั่นกองกองทั้งสามต้นนู่น
โชเฟอร์ไม่เป็นไรครับ
นี่ไง ไม่เป็นไรเลยเนี่ยยืนกด
ป๊าด ผู้ใดครับให้ป๋าเอ็มบ่
ใช่เอ็มก็ยอกไอ้นี่ มือมือหนึ่งพี่ตายพี่ตาย
โอ้ตาย
นี่ไง
อ๋อ
เอามาสัมภาษณ์หน่อยพี่ตายครับ
เนี่ย
ออกยูทูบเลย
สวัสดีเสียตาย อ๋อ
เนี่ยมันต่ำที่แรกนะ
มันทำให้พวก
มันต่ำที่แรกมันมันปกต้นปกต้นไม้แบบนี้เลย
โอ
ต้นไม้ป้กปกนะ
อันนี้อันนี้ลื้อลื้อออกแล้วมันบ่เนี่ยตะกี้ต้นไม้ปกอยู่นี่เห็นบ่เนี่ย
ปกหมดเลย
แม่นครับปกหมดเลยพุ่น
อื
รถหันหน้าลงไปไว้วะน่ะ
ม
รถหันหน้าลงไปไว้เด้
เออ
เนี่ยรถเนี่ย
แม่
รถค่าต้นไม้นั่นนี่แหละ
พี่น้องไม่รู้ว่าจะเห็นไหม นี่ครับ คือ
เรียนเรียน
เอ่อต้นไม้นี่ ปกหัวรถอยู่เลยครับเนี่ย
ปวดมาไหมมาครับ
ตอนหลักคำพูด
มันมีต้นน้ำพิมานบ่ป่าอยู่นี่
บ่รู้ว่ามีต้นอิหยังบ่บ่รู้คือกัน
ต้นสะเดา
จักเด็กมาไหนเนี่ย
ประมาณตีสองครับ
มันตีสอง
เนี่ยต้นไม้ข้างข้างหลังมันเนาะ
อืม
อืม เออกวางไม้กวางแม่นหมดเลยเนี่ย
กองไม้มันนี่แม่นเบิดเลย
แม่นหมดเลย
ปาด
ตอนนี้ก็
บ่ต้นว่านี่บ่ครับ
บางไอ บางไอพวกหัวเจ้าของไว้พร้อม
ก็ย่องว่า บุญบุญรักษาอีหลีเนาะ
แล้ว แล้วแล้วพี่ออกออกออกไหนออกหน้าต่างออก
บ่เป็นหยัง
ปีนออกประตู
ช่องไหน
ผมก็ออกออกประตูคนขับนี่แหละ
ประตูเปิดได้เหรอ
บอกหน้าต่างนี่ครับ
ปีนออกครับปีนออก
พี่ออกหน้าต่าง
บ่มีเก็บหยังจักหน่อยเลยบ่ป๋า
บอกนี่แค่นี้
กระจกแตกด้วย
ฮะ
นิดหน่อยเนี่ย
จกแตกตรงนี้
แบบไม่เขียน
รับขาก็ธรรมดาก็อย่าง
อืม ได้ ป๋าออกออกมาเล่นมาครับเนี่ยมีคนมาไปตอนออกมา
ว้า
บ่มีไผคนเลย
ครับ แต่แต่ผมมานั่งอยู่นี่ยังบ่มีคนยังบ่รู้ว่ารถรถลงเลย
โอ
ว่ามั้นปกคลุมบ่ได้งานนี่มันปกคลุมบ่ได้
ลงใส่ข้างมันนะเนาะ ข้างรถมันเนาะต้นไม้ข้างไว้รถมัน
อยู่ผู้เดียวเลยแม่นบ่นี่
แม่นครับ
ออกมาแล้วก็มานั่งอยู่ผู้เดียว
จนกว่าจนจนกว่าป่าเราสิมา
ฮะ
สักพักหนึงอะสักพักหนึง
สักพักนึงจนกว่าป่าเราสิมานะครับ
อีกคนหนึ่งจะมาซอยนะ
โอ้
ผู้ที่ว่าสิมาเปลี่ยนกาเข้ากากบาทในกันน่ะ
ครับ
อ่าเราเข้ากับมา
โอ้ฮู้ว่ารถ รถมันเผากากบาทแตกก็เลย
ครับ
พยายามสิแล่นชะลอมาเรื่อยๆแม่นบ่
ครับเพื่อเพื่อสิได้รัดกันกับสร้าง
สิแล่นลัดกันกับสร้าง
ครับ
มันก็เลยมาเกิดอุบัติเหตุก่อน
ครับแม่น
ไปยืมกันบ้างหมด
มันมีเสียงดังล่ะก็เลยเอียงหูไปฟัง
อืม ครับ
เอียงหูไปฟังก็เลย ล้อคันนึงมันตกถนนแล้วมันเลยดึงดึงบ่ขึ้นเลย
ครับ
มันมันชันนะครับ
อืม
มันชันบ่ มันบ่คือช่วงนี้ช่วงนี้มันเริ่มอยากเริ่มอยู่ง่ายอยู่นี่
เออ ครับ
ก็ดูขึ้นไปเยอะ
ใส่หยังมาครับหินบ่
ครับกับผู้กินครับ
สามสี่ฮะ
หินคุก หินคุกครับหินคุก
คุก
ไปลงกาฬสินธุ์นี่เนี่ยใช่ไหม
เอาเรื่องมาสิครับ
คนบ่เป็นหยังเนาะ
อาจารย์
ครับน่าจารย์
โอ้เงือดเงือดเงือด โอ้ อีพ่อเอ้ย นี่ครับ ป๋าแกอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ครับ อัดเข้ากับต้นไม้ตรงนี้ครับ อ๋อโถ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  ถ้าเป็น ถ้าเปลี่ยนจากตรงนี้มาตรงนี้นี่ผมว่าป๋าแกเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับ โชคดีที่มันฝั่งนี้ครับ ดูคัสซีครับ โดน บีบไปเลย นี่ ป๊าดป๋าแล้วว่าเป็นอย่างเลยครับ ต้นกระเดา ต้นสะเดาครับ สวัสดีครับช่าง เปลี่ยน ยังครับเนี่ย เห็ดเห็ดพ่อมันหลากได้กันไหมครับเนี่ย โอ้ถอดเพลาเพลาข้างออก พอให้มันลากไปได้ครับ อืม ใส่ไม่ได้แบกนะครับผมใส่มา ไม่เยอะครับผมใส่มาตามกำหนดนะครับเนี่ย ดูจากท่าทางแล้ว นะครับ ดูผมจะพาดูว่าต้นไม้มันอยู่ตรงไหนครับ ต้นไม้อยู่ตรงนี้ครับ ต้นไม้อยู่ตรงนี้ครับ โดนอัดไปเลยครับต้นไม้ สิบล้อพ่วงบรรทุกหินนะครับ อัดต้นไม้ครับผม ต้นไม้ปลิวเลยครับไปกับ แรงของ น้ำหนักนะครับกับ เอ่อ กับตัวรถนะครับ ต้นไม้มันอยู่ซื่อพุ่นแม่นบ่ต้นไม้
แม่นครับ
อยู่ซื่อนั่นล่ะเจ้ มันมากับรถเล่นปะ
แม่นครับมา
มาทั้งต้นเลย
มากับรถโปกรถไปพร้อมเลย
เออ
ตัวโปก โปกรถไปเบิดเลยคนแล่นไก่มาเลยบ่รู้ว่ารถรถลงนะครับ
เออ
นี่เอาไปเลี่ยมแล้วก็ใส่ห้อยเลยขึ้นคอเลย
ข้าวเดียวข้าวเดียวรถอ่ะ
เนี่ยอยู่พระองค์เดียวนี่
อ๋อ
ถ่ายหน่อยดิ
นี่ดิ
ครับ
นี่
อยู่ตรงทางผมเลย
พระ
ถ่ายใกล้ๆหน่อยกาญจนบุรีวัดลาดย่า
การจะนำไป
องค์เดียวเลยอยู่ข้างหน้าคนขับเลย
อยู่ตรงข้ามเลยล่ะ
คุณพระคุ้มครองครับ
เดี๋ยวเขามาถ่ายรูปลงไลน์เขาก่อน
อ่านให้ฟังไงดิวัดวัดเสาห้าน่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปลงไลน์จะเข้าก่อน
ปลุกเสกเสาห้าน่ะ
ฮะ
เราโดดบ่ทัน
<laughs>
ไม่ปิดไป
เราโดดบ่ทันดิ
ถ้าเป็นหลวงพ่อคูณนะแกโดดลงตั้งแต่โค้งแรกเลย แกบอกว่าวิ่งเร็วกูไม่ไป
<laughs> ใส่ข้านหนานไปใส่เบิร์ดครับนี่
เละเบิดเลยครับ
ยกขึ้นหลังรถแล้ว
อันอันนี้นี่คือ มันมาอยู่ทานนี่เลยเป็นป่ะครับเนี่ย
บอกครับลากมา เอาตัวนี้เอาไม่โคตรดึงดึงออกมา
ลากมาแล้ว โอ
เรียงขึ้นมาพี่แล้ว
้ ดึงมาแล้ว
ตัวล้อมันล็อกเลยเอาขึ้นมาได้
ตะกี้ตะกี้มันอยู่ซื้อใดครับเนี่ยตะกี้มัน ข้านหนามันมันบ่มีเลยเป็นป่ะครับเนี่ย
จะซื้อเมื่อกี้มัน
บ่ครับขาดขาดจะที่แรกเลย
ก็
โอ้ ข้านหนามันหลุดออกไปแล้ว
คือต้นไม้มากเนี่ยลักษณะต้นไม้มากคือ
เนี่ย
หักเช่นนึงนะครับ
เอ้ย
ครับ
เอ้ย
ภาพสภาพ
ต้นไม้หักอีกเช่นนึงนะ
บอกให้เปิ้ล
ที่ว่า
หักแล้ว
เปิ้ลรู้เลย
ต้นงี้ไปไหนครับต้นไม้เดี๋ยวไป
ภาพที่ว่าต้นไม้ปลูกไว้
ลาดยาไอ้ต้นไผ่
บ่มีอย่างนี้
เดี๋ยวดูต้นไม้ก่อน นี่ต้นไม้ครับ โอ้โหนี่ครับ ต้นไม้หักครึ่งหนึ่ง นี่โคนต้นไม้ครับ นี่ต้นใหญ่ครับ นี่ต้นน่าจะเป็นต้นนี้แหละ ที่มันหักครึ่งนะครับ นี่ เพราะมันมีจากต้นกันแน่วะ คือส่งหลายต้นแท้ อ๋อโถโถโถ จุดนี้แหละครับที่ เอ่อ ที่ที่บอกว่าเขาเขาจะมาทำเป็นตาชั่งนะครับ ตรงนี้แหละ บริเวณนี้แหละครับระหว่างบ้านโนนสมบูรณ์มา เอ่อ ถึงบ้านนาคำไฮครับ ที่มีข่าวว่าจะสร้าง สร้างตาชั่งครับ เป็นพี่น้องสายรถบรรทุกจาก จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เป็น เอฟ สามหกศูนย์ครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ โชเฟอร์ไม่เป็นอะไรครับ ชงนชนเท่สงนสนเท่กันไปบักใหญ่เลย อาดมานี่ครับโชเฟอร์ เหลือเชื่อจริง อาดโถโถ เอาจะดึงขึ้นครับ ป๋าได้เหยียบเบรกวะครับ
นะ
ได้ใส่เบรกวะเนี่ย
ใส่ใส่มันก็บ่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 อยู่หรอกช่วงแต่ว่ามันลงมา
โอ้
ล้อล้อมันไถมาแต่พุ่นหรอก
เจ้
เอาไปอยู่แล้วเออ
เงียงหูฟังอันเสียงรถอยู่วะเจ้
แม่นครับ
มันเลยมันเลยเผลอบ่คือจังได
แม่นครับ
เผลอลืม
มันมันดัง ก็เลยเอียงแง่งแง่งหูฟัง
โอ้
พอแง่งหูฟังหมด แรกมันฟังบ่คัก
ครับ
ก็เลยแง่งหูฟังอีกเที่ยที่สอง
เออ
แง่งหูฟังอีกเที่ยที่สองว่าทางซ้ายมันเลยตกตกมันก็เลยดึงบ่ขึ้นครับ
เออ
ดึงดึงบ่ขึ้น
ก็เลยเหยียบเบรกมันก็บ่มีประโยชน์แล้วมันว่า
เบียกกับเบียกกับบ่อยู่แล้ว เบียกกับบ่มีความหมายแล้วช่วงจังหวะนั้น
โอ้โห โชคดีครับที่คนบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ รถนี่ราคา กี่ล้านมันก็ซ่อมได้นะครับ แต่คนนี่ ถ้าได้สูญเสียแล้วก็คือ ซ่อมไม่ได้ครับคนอ๋อขึ้นบ่ เอา สถานีครับ สถานี ไอ้รถยกลงมาเอาเต็ม
ก็ไปยก